ห้า ปเจตนสูตร ว่าด้วย พระเจ้าปเจตนะรับสั่งให้ช่างทำล้อรถ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เขตกรุงพาราณสี ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว มีพระราชาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าปเจตนะ ครั้งนั้น พระเจ้าปเจตนะรับสั่งเรียกนายช่างรถมาตรัสว่า นายช่างรถสหายรัก นับแต่นี้ไปอีกหกเดือน ฉันจะทำสงคราม ท่านจะสามารถทำล้อคู่ใหม่ให้ฉันได้ไหม นายช่างรถทูลว่า สามารถพระเจ้าค่ะ ลำดับนั้น นายช่างรถทำล้อข้างหนึ่งสำเร็จโดยใช้เวลาห้าเดือนยี่สิบสี่วัน พระเจ้าปเจตนะรับสั่งเรียกนายช่างรถมาตรัสว่า นายช่างรถสหายรัก นับจากนี้ไปหกวัน ฉันจะทำสงคราม ล้อคู่ใหม่ทำสำเร็จแล้วหรือ นายช่างรถทูลว่า ล้อข้างหนึ่งทำสำเร็จแล้วโดยใช้เวลาห้าเดือนยี่สิบสี่วันพระเจ้าค่ะ พระเจ้าปเจตนะตรัสถามว่า นายช่างรถสหายรัก โดยใช้เวลาหกวันนับจากวันนี้ ท่านจักสามารถทำล้อที่สองสำเร็จได้ไหม นายช่างรถทูลรับรองว่า สามารถพระเจ้าค่ะ แล้วทำล้อที่สองสำเร็จโดยใช้เวลาหกวัน ถือล้อคู่ใหม่เข้าไปเฝ้าพระเจ้าปเจตนะถึงที่ประทับ ได้ทูลพระเจ้าปเจตนะว่า ขอเดชะ ล้อคู่ใหม่นี้ของพระองค์สำเร็จแล้ว พระเจ้าปเจตนะรับสั่งถามว่า นายช่างรถสหายรัก ล้อข้างที่ทำสำเร็จโดยใช้เวลาห้าเดือนยี่สิบสี่วัน กับล้อข้างที่ทำสำเร็จโดยใช้เวลาหกวันของท่าน มีเหตุอะไรทำให้แตกต่างกัน ฉันจะเห็นเหตุที่ทำให้แตกต่างกันได้อย่างไร นายช่างรถทูลว่า ขอเดชะ เหตุที่ทำให้แตกต่างกันมีอยู่ ขอพระองค์จงทอดพระเนตรความแตกต่างกันเถิด ลำดับนั้นแล นายช่างรถหมุนล้อข้างที่ทำสำเร็จโดยใช้เวลาหกวัน ล้อนั้นเมื่อนายช่างรถหมุน ก็หมุนไปได้เท่าที่นายช่างรถหมุน แล้วหมุนเวียนล้มลงที่พื้นดิน นายช่างรถหมุนล้อข้างที่ทำสำเร็จโดยใช้เวลาห้าเดือนยี่สิบสี่วัน ล้อนั้นเมื่อนายช่างรถหมุน ก็หมุนไปได้เท่าที่นายช่างรถหมุน แล้วตั้งอยู่ได้เหมือนอยู่ในเพลา พระเจ้าปเจตนะตรัสถามว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ล้อข้างที่ทำสำเร็จโดยใช้เวลาหกวันนี้ เมื่อท่านหมุนไป จึงหมุนไปได้เท่าที่ท่านหมุน แล้วหมุนเวียนล้มลงที่พื้นดิน อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ล้อข้างที่ทำสำเร็จโดยใช้เวลาห้าเดือนยี่สิบสี่วัน เมื่อท่านหมุนจึงหมุนไปได้เท่าที่ท่านหมุน แล้วตั้งอยู่ได้เหมือนอยู่ในเพลา นายช่างรถกราบทูลว่าขอเดชะ กงของล้อข้างที่ทำสำเร็จโดยใช้เวลาหกวันคดมีปุ่มปมทั้งแก่นและกระพี้ยังมียาง แม้กำก็คดมีปุ่มปม ทั้งแก่นและกระพี้ยังมียาง แม้ดุมก็คดมีปุ่มปมทั้งแก่นและกระพี้ยังมียาง เพราะกงคดเป็นปุ่มปมทั้งแก่นและกระพี้ยังมียาง เพราะแม้กำก็คดเป็นปุ่มปมทั้งแก่นและกระพี้ยังมียาง เพราะแม้ดุมก็คดเป็นปุ่มปมทั้งแก่นและกระพี้ยังมียาง ล้อนั้นเมื่อข้าพระองค์หมุนจึงหมุนไปได้เท่าที่ข้าพระองค์หมุนแล้วหมุนเวียนล้มลงที่พื้นดิน ขอเดชะ ส่วนกงของล้อข้างที่ทำสำเร็จโดยใช้เวลาห้าเดือนยี่สิบสี่วันไม่คดไม่มีปุ่มปม ไม่มีแก่นและกระพี้ที่มียาง แม้กำก็ไม่คดไม่มีปุ่มปมไม่มีแก่นและกระพี้ที่มียาง แม้ดุมก็ไม่คดไม่มีปุ่มปมไม่มีแก่นและกระพี้ที่มียาง เพราะกงไม่คดไม่มีปุ่มปมไม่มีแก่นและกระพี้ที่มียาง เพราะแม้กำก็ไม่คดไม่มีปุ่มปมไม่มีแก่นและกระพี้ที่มียาง เพราะแม้ดุมก็ไม่คดไม่มีปุ่มปมไม่มีแก่นและกระพี้ที่มียาง ล้อนั้นเมื่อข้าพระองค์หมุนจึงหมุนไปได้เท่าที่ข้าพระองค์หมุนแล้วตั้งอยู่ได้เหมือนอยู่ในเพลา ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายอาจจะคิดอย่างนี้ว่า สมัยนั้นนายช่างรถคงเป็นคนอื่นแน่ แต่ข้อนี้เธอทั้งหลายไม่พึงเห็นอย่างนี้ สมัยนั้นเราคือนายช่างรถนั้น ในครั้งนั้นเราเป็นคนฉลาดในความคดของไม้ในปุ่มปมของไม้ในแก่นและกระพี้ที่มียางของไม้ แต่ในปัจจุบันนี้เราเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่ง ฉลาดในความคดของกายโทษของกายมลทินของกาย สอง ฉลาดในความคดของวาจาโทษของวาจา มลทินของวาจา สาม ฉลาดในความคดของใจ โทษของใจ มลทินของใจ ภิกษุหรือภิกษุณีผู้ไม่ละความคดของกาย โทษของกาย มลทินของกาย ไม่ละความคดของวาจา โทษของวาจา มลทินของวาจา และไม่ละความคดของใจ โทษของใจ มลทินของใจ ชื่อว่าได้พลัดตกไปจากธรรมวินัยนี้ เหมือนล้อข้างที่ทำสำเร็จโดยใช้เวลาหกวัน ภิกษุหรือภิกษุณีผู้ละความคดของกาย โทษของกาย และมลทินของกาย ละความคดของวาจา โทษของวาจา และมลทินของวาจา ละความคดของใจ โทษของใจ และมลทินของใจ ชื่อว่าดำรงมั่นอยู่ในธรรมวินัยนี้ เหมือนล้อข้างที่ทำสำเร็จโดยใช้เวลาห้าเดือนยี่สิบสี่วัน เพราะเหตุนั้นแล เธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักละความคดของกาย โทษของกาย และมลทินของกาย จักละความคดของวาจา โทษของวาจา และมลทินของวาจา จักละความคดของใจ โทษของใจ และมลทินของใจ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้แล ปเจตนะสูตรที่ห้าจบ